จะสื่อสารให้เขาได้ไหมว่าเขามาอะไรยังไง
เขากรีดร้องครับผมเสียงค่อนข้างแสบหูเหมือนกันครับ
กรีดร้อง เฮ้ย เออ
ก็เขาบอกว่ามึงทำร้ายกู
เป็นใครอะครูธรถาม
น่าจะเป็นครูจุ๋ย
ครูผมเฮ้ย สักประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละครูธรน่ะบ่นให้ผมฟังว่าเขาอะมักจะเห็น ดวงวิญญาณแต่เป็นผู้ชายเด็กผู้ชายถูกไหมครูธร
เป็นผู้ชาย
ชอบมาแอบดูครูธรทำงาน
ลักษณะเหมือนที่น้องพูดทุกอย่างเลย
เอ้ย เด็กผู้ชาย
ใช่ครับ
นั่งขดอยู่ในตู้
ใช่ตู้นั้นนะครับ
ตู้ไหนอะ ตู้ใส่ของใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่กุมารไหมเดี๋ยว
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ด้วย เป็นเด็กนักเรียนหรือเป็นเด็ก
เหมือนเป็นผี ก็เด็กกว่าประถมเลยครับดูเด็กมาก คิดว่าจะมาอนุบาลครับ
เฮ้ย ใครครูธร